ตอนนี้ไปพวกเราก็ จะได้บำเพ็ญกัน ให้พยายามให้มาก บำเพ็ญนี่ เราจะเอาเฉพาะเวลาที่เรามาบำเพ็ญก็ไม่ได้ เราต้องเอาอยู่ตลอดเวลา มานึกถึงในยุคสมัยกโน้น หลวงปู่มั่นพุทธเถระ ท่านเป็นประมุขประธาน พยายามสังเกตดูแล้วนี่ ท่านไม่ได้เอาเฉพาะ เวลาที่มาไหว้พระ มานั่งสมาธิเท่านั้น คณะทำกันอยู่ตลอดวัน การเดินจงกรมการทำสมาธินั้น เอากันอยู่ตลอดเวลา พอเหนื่อยเดินก็นั่ง พอเหนื่อยนั่งก็ยืน เดินนอนนั่ง เปลี่ยนอิริยาบถกันอยู่ตลอด ตลอดทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เป็นอันตรายต่อสมาธิ ต้องช่วยกันป้องกันอย่างแข็งแรง เสียง อันที่จะกระทบรบกวนหมู่ผู้ปฏิบัติ ก็ป้องกันกันอย่างดีอย่างที่เล่าให้ฟัง เพียงแค่ ไม้ชำระ เราเอาเลื่อยตัดธรรมดานะ ไม่ใช่เอามีดฟันเอาเลื่อยตัด ก็ยังต้องออกจากรัศมี จนก็ต้องสังเกตได้ว่า เสียง ไม่มารบกวนหมู่คณะ แล้วก็พระเณรที่เข้าไปต้องร่วมกันทำ พอตัดเสร็จเรียบร้อยก็ผ่า ออกพอดีเป็นชิ้นพอดีพอดีเรา แล้วถึงจะใส่กระบุงกลับ เวลาเดินจงกรม เหนื่อย นั่งเหนื่อยยืนเหนื่อยนอนเหนื่อย ได้จังหวะเวลาก็เล่ากัน เราลองคิดดูแค่นั้นก็แล้วกัน การรักษาอันตรายต่อสมาธิเสียงเนี่ยสำคัญ รักษาเหลือเกิน นอกเหนือจากนั้นไปได้อีกกิริยาที่แสดงออก ทางกายทางวาจา ครอบคลุมอย่างที่สุด ไม่เป็นอันตรายต่อสมาธิกิจเลย คำพูดต้องมีขอบเขต ต้องพูดต้องคุยกันในสิ่ง ที่จะเป็นไปเพื่อสมาธิกิจ ไม่ได้คุยนอกลู่นอกทาง มีแต่อุบายวิธีชวนกัน ในการบำเพ็ญ ที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ องค์ไหนดำเนินไปได้ถึงไหน ก็เอามาบอกเล่า90กัน องค์ที่ยังไม่ได้ก็ดิ้นรน ขัดข้องอะไรก็มาปรึกษาโมคณะ ในเมื่อหมู่คณะในระหว่าง ไม่มีความสามารถที่จะแนะนำได้ ก็เข้าไปกราบหลวงปู่หมายถึงหลวงปู่มั่นพุทธเถระ ท่านก็แนะให้เรา พอท่านแนะ ข้อขัดข้องให้พวกเราแล้ว พวกเราออกมาก็ตั้งใจปฏิบัติ ทำให้ท่านอยากสอน ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะท่านเทศไปแล้วท่านสอนไปแล้วไม่ใช่สอนเปล่าๆไม่ใช่เทศเปล่าๆหมู่คณะตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันจริงๆกฎระเบียบคือกฎระเบียบต้องรักษากันอย่างเคร่งครัด แต่ละองค์ต้องมุ่งจริงๆรักษากฎระเบียบเป็นอย่างดีไม่ฝ่าฝืน หมู่คณะที่ดำเนินกันอยู่ท่านมองเห็นอยู่ ท่านก็อยากจะสอน แต่ลองดูสิ ถ้าหมู่คณะฝ่าฝืนกฎระเบียบ หรือท่านสอนไปแล้วไม่ประพฤติปฏิบัติ ไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จแล้วท่านก็สิไม่สอน เพราะนั้นท่านขยันสอน ก็บรรดาพวกเราพระสงฆ์ผู้ลูกศิษย์ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ จนเป็นที่น่าเชื่อถือสำหรับท่านผู้มอง ท่านก็มีความสามารถที่จะสอนเราได้ทุกวัน สอนอยู่นั่นแหละ เพราะความดีอกดีใจกับลูกศิษย์ที่เป็นอย่างนั้น ส่วนกิริยาของกายก็เหมือนกัน การลุกการเหินการเดินการนั่ง ต้องมีคำว่าสุภาพชน ต้องกลั่นกรองวิเคราะห์ ไม่ได้แสดงออกโดยธรรมชาติธรรมดา วิเคราะห์แล้วพิจารณาแล้วจะลุกทีจะนั่งทีไม่ใช่พรวดพลาด ต้องนึกถึงสก่อน ว่าเราคือใคร เราลูกพระตถาคตลูกพระพุทธเจ้า การลุกยังไงจะเรียบร้อย มีคุณสมบัติของสมณะคือสุภาพ หมายความว่าความสุภาพ และไม่เป็นที่น่ารังเกียจของคนได้เห็น การลุกต้องมีแบบฉบับต้องว่าไปตามแบบฉบับ อันนี้เป็นอย่างนั้น แม้แต่จะนั่งลงก็เหมือนกัน นั่งลงธรรมเนียมแล้วเนี่ย ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านสอนดีมาก อย่างอาสนะที่ปูไว้เนี่ย พระเณรทุกองค์ จะขึ้นไปเหยียบบนอาสนะนั้นไม่ได้เลย ถ้าเหยียบบนอาสนะแล้วก็ ต้องเทศกันอยู่นั่นแหละ เทศชี้แจงอยู่นั่นแหละ ต้องให้เข้าใจ ก่อนจะเข้าไปนั่งอาสนะนั่งยังไง ให้มันเป็นไปตามแบบฉบับ ไม่ใช่เดินก้วมก้วมก็ไปยืนอยู่บนอาสนะ เอาตีนไปเหยียบและยืนอยู่บนอาสนะแล้ว แล้วก็วางข้าววางของก็ลงไปนั่งไม่มี ครับสมัยนั้นไม่มีครับ อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้น ไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้อาสนะที่เขาปูแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดินก้วมขึ้นไปเหยียบซะก่อน เหยียบเรียบร้อยซะก่อน ถึงค่อยไปเวียนเวียนเวียนแล้วก็นั่งลง อันนี้ครับ ผมมองแล้วรู้สึกว่าไม่เหมาะ ไม่เหมือนยุคสมัยกันโน้น ยุคสมัยกันโน้นไม่มีนะครับ ก่อนจะนั่งลงต้องคุกเข่าลงก่อน คุกเข่าลงต่อ หน้าอาสนะสมมติอาสนะปูอย่างเงี้ยต้องคุกเข่ามาทางนี้ก่อน พอคุกเข่าลงมาก็เอาผ้านิสีทนะตัวเองปู พอผ้านิสีทนะของเราปูทับลงไปอีกทีหนึ่งแล้วเราขึ้นมานั่ง ครับพอปูทับเสร็จเรียบร้อยนั่นแหละนะครับ เราก็ เอาหัวเข่าเข้ามาเกย เสร็จแล้วก็เวียนนั่งลงไปเลย ไม่ใช่ขึ้นมายืนเทเลเทออยู่ข้างบนแล้วก็นั่งลงไปไม่ใช่ครับ ไม่มีสมัยนั้นไม่มีระเบียบไม่มีครับ ครูบาอาจารย์ท่านสอนเหลือเกิน อาสนะเขาปูไว้ดีแล้วอย่าไปเหยียบของเขา ท่านไม่เหยียบ ครับ แล้ว ของที่เขาปูดีแล้วเรียบร้อยแล้วอย่าไปนั่งทับ นอกจากเรามีอาสนะของเราคือผ้านิสีทนะปูซะก่อนแล้วทุกคนนั่งทับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ของที่เขาปูต้อนรับเราเป็นของสะอาดนะครับ ของสะอาดดีแล้ว ในเมื่อเรานั่งเหื่อของเราอาจจะออก ไอ้ถูกของที่สะอาดอาจจะดำสกปรกเก็บไว้อาจจะมีกลิ่นได้ เพราะนั้น เราเอาผ้าผืนน้อยๆของเราเนี่ยคือนิสีทนะปูซะก่อน ในเมื่อเรานั่ง เหื่อของเราลงไปถูกก็ถูกผ้าของเราไม่ได้ไปถูกของชาวบ้าน ครับ ไม่ได้ถูกความสะอาดสะอ้านของเขามันถูกของเรา ของเราผ้าผืนน้อยๆเนี่ยซักง่าย เรากลับมาถึงเห็นว่ามันสกปรกเหื่อถูกเราก็มาซักซะ ซักง่าย ตากง่ายครับอันนี้สะดวกครับ เพราะนั้น ยังไงก็แล้วแต่ เราไปณสถานที่ใดเราต้องเตรียมพร้อม สำหรับผ้านิสีทนะนะครับ แม้แต่เรานั่งในวัดของเรา สถานที่ของสงฆ์และอาสน์สงฆ์ ขัดสะอาดดีแล้ว พระภิกษุลงนั่งโดยไม่มีผ้ารองรับ นะครับ ในเมื่อเหือออกอาจสามารถจะทำให้ ของสงฆ์ สกปรก ต้องปรับอาบัติทุกกฎทุกคนเลยครับกี่คนนับไปเถอะ ก็ต้องแสดงอาบัติเท่านั้น นะครับ อันนี้พระวินัยนะครับ แม้แต่ต้นเสาก็ทำบริกรรมคือทำสวยแล้วเนี่ยขัดมันแล้วทาแล้วดีแล้วนั่งพิงไม่ได้ นอกจากเราจะมีหมอนพิงหรือมีผ้าผูกมัด ดีแล้วเราพิงที่ผ้าได้ ถ้าเราไปพิงเลยเป็นอาบัตินะครับ อันนี้ครับวินัยครับอันนี้วินัยคือวินัยนะครับต้องแน่นอน เพราะนั้นของชาวบ้านแต่ก็ปูสะอาดแล้วเนี่ย เราอย่าบังอาจไปนั่งง่ายๆเราต้องเอาผ้าผืนน้อยๆคือนิสิตนะเราเนี่ยปูก่อน ถึงแม้จะสกปรกก็สกปรกของเราอย่าไปสกปรกของเขา เราต้องนั่งของเรา แต่พระบางพวกไม่รู้เรื่องกลับตำหนิอะไรนะ ของเขาทำสะอาดดีแล้วไม่นั่งเลย ยังสะอาดสู้ของตัวเองไม่ได้เลยไอ้ความไม่รู้ภาษาของเขาเขาก็โจทย์ก็ด่าเราด้วยความไม่รู้ภาษา ครับว่าเรียกว่าไม่รู้ภาษากันแล้วกันครับ อันนี้หมายความว่าคนว่าไม่รู้วินัย ตามหลักวินัยแล้วนะครับต้องมีผ้านิสิตนะ เป็นสิ่งต้องไปปูเพื่อป้องกันเหื่อของเราอาจจะไหลไปเปิดไปเลอะผ้าของเขาผมของเขาอาสนะของเขาที่สะอาดสะอาดที่เขาปูไว้เพื่อเรานะครับเพราะนั้นต้องป้องกันให้ดีครับ บางองค์ไม่รู้เรื่องด่าว่าชี้หน้าผมก็โดนบ่อยๆพระผู้ใหญ่ชี้หน้าด่า ของเขาสะอาดขนาดนี้ยังไม่ควรกับเราหรือ เราสะอาดแค่ไหน ทำไม ของเราต้องเอามาปูอีกไม่เข้าใจว่าเราสกปรกของเขามันสะอาดคือเรามันสะอาดไม่พอเรามันสกปรกเหือมันจะออกมาจะไปถูกความสะอาดของเขาให้เสีย ครับเราป้องกันอย่างนั้นมันก็เลยเข้าใจความหมายไปคนละอย่าง ก็เลยกลับมามองโทษของเราว่าทำอะไรไม่รู้เรื่อง แต่ตัวแท้ที่จริงตัวเองไม่รู้เรื่องวินัยเอง ตัวเองไม่เคยรักษาวินัยก็เลยเลอะเทอะนี่มันเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นอันนี้พวกเราทุกท่านทุกองค์ต้องพยายาม ทุกสิ่งทุกอย่างต้องนึกถึงกฎระเบียบ ทุกสิ่งทุกอย่างเราอย่าทำโดยใจชอบ เราต้องนึกให้ดีก่อน เวลานี้พระเณรของเรา ลุ่มล่าม ลุ่มล่ามก็แล้วกันบอกว่าลุ่มล่าม อาสนะเขาปูดีแล้วต้องขึ้นไปเหยียบกันนะเหยียบกันซะก่อน เอาเท้าขึ้นไปเหยียบเสร็จถึงจะนั่งลง อันนี้มันไม่เหมาะครับมันไม่เหมาะ ระเบียบของครูบาอาจารย์ผมไม่เป็นอย่างนั้น แม้แต่ผมเองผมก็ไม่ทำ ครับถ้าพระนิสีทนะยังไม่ปูผมต้องเบนไปข้างๆพอปูพระนิสีทนะผมไม่ได้ขึ้นมาเหยียบผมมาถึงผมต้องคุกเข่า จดลงไปที่นั้น แล้วผมก็เอียงก้นพอดีเลยเข้าปุ๊บเลยครับเป็นอย่างนั้นครับ อันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นขอให้พวกเราตั้งใจกันให้ดีๆและอีกอย่างหนึ่งการนั่งโดยมากพระสงฆ์ มักจะนั่งอยู่อาสน์สงฆ์อันสูงนะครับ เวลาจะลุกจะเหินจะเดินจะนั่ง หากไม่เรียบร้อยพอนะครับมันจะขายหน้า ทำไมอ่ะ ทำไมมันจะไม่ขายกางเกงในก็ไม่มีครับกางเกงในไม่มีนะครับ พอเผลอปั๊บเดียวมองเห็นเลยจะไม่ขายหน้าเลยใช่ไหมลูกพระตถาคตเขาก็ว่าเลยสิ อะไรจะรักษาศีลธรรมได้ อะไรจะทำลายกิเลสได้มันเป็นของละเอียดขนาดของตัวเองยังรักษาไม่ได้ปล่อยชาวบ้านเขาดูนะ ว่าอย่างนั้นก็แล้วกันครับเพราะนั้นผู้ที่จะรักษาศีลธรรมวินัยได้ ผู้สามารถจะกำจัดกิเลสได้ ผู้ที่จะเข้าถึงนิพพานได้แต่ของหยาบๆเหล่านี้เก็บอย่างมิดชิดเรียบร้อยครับไม่เลินเล่อไม่ลุ่มล่ามครับ แต่พระเณรของเราผมถือว่าซุ่มซ่ามไปเลยครับซุ่มซ่าม ทำไมถึงซุ่มซ่าม ก็ขึ้นไปเหยียบอาสนะเขาเวลาเขาปูไว้ไปถึงเหยียบอาสนะทั้งนั้นดูทุกวันก็เป็นอย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลง เพราะนั้นต้องระวังครับต้องระวัง แล้วเราจะลุกเนี่ยก็เหมือนกันให้ระวังหน่อยนะครับให้ระวังหน่อยจะนั่งก็ต้องระวัง บางท่านบางองค์ไม่มีระเบียบวินัยไม่มีกฎเกณฑ์ในการนั่ง พอมาถึงแม่พ่อพระคุณเอ้ยน่าสงสาร ไอ้คนเขานั่งอยู่ต่ำๆสายตาเขาพอดีเลย ผ้าเพิกกระเปิงกระปางอย่างพวกเราไปเห็นเห็นไหมเบนหน้าหนีละอายแทน ทำไมเพราะไม่รู้จัก ระเบียบไม่รู้จักธรรมเนียมนั่นเองเพราะนั้นพวกเราอย่านะต้องรักษาให้ดีเพราะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ย มันเป็นการใช้สติ เป็นการเรียกสติให้เข้ามารวมตัว ทำสมาธิเราก็สร้างอำนาจส่วนคุ้มครองไม่ให้สติวิ่งหนีจะคุมเอามาใช้งานสติคือตัวเราลึกรู้ทุกอย่างต้องคุมให้อยู่ในตัวเราตลอดเวลาจึงเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานให้มีสติอยู่ในตัวคุมอยู่ตลอด ไม่ได้ปล่อยให้ไปคิดเรื่อยเฉยไม่ใช่ให้คุมอยู่ในตัวของเรา นะครับจะลุกจะเหินจะเดินจะนั่งจะพูดจะคุยทุกอย่าง เราเรียกกำลังส่วนนี้เข้ามาให้รวมตัวเรียกว่ามัคคสมังคีความพร้อม มากันกองทุกอย่างจะพูดคำ จะมองซ้ายจะแลขวาจะลุกจะเหินจะเดินนั่นนั่งทั้งหมด เรียกเข้ามารวมตัวแล้ววิเคราะห์ ว่าการแสดงออกยังไงจึงจะเหมาะกับเพศกับวัยกับฐานะของเราครับ มันต้องอย่างนี้ ไม่ใช่อวดธรรมะฉันเป็นพระอรหันต์ ฉันสามารถละกิเลสได้อย่างนั้นฉันสามารถเข้าสู่ฌานองค์นั้นญาณตรงนี้ โอ้เวลาเดินเหมือนม้าแข่ง ดูไม่ได้เลย อะไรเหล่านี้เป็นต้นใช้ได้เลยครับ คำพูดแต่ละคำกิริยาการแต่ละอย่างดูไม่ได้เลยของหยาบหยาบยังไม่มีความสามารถจะแต่งได้จะแต่งจิตแต่งใจตัวเองได้ยังไงครับ ก่อนจะแต่งจิตแต่งใจได้ภายนอกต้องแต่งได้ก่อน จึงจะแต่งภายในได้ครับ เพราะนั้นการทำสมาธิพยายามสร้างอำนาจทั้งหมดให้รวมตัวในเมื่อรวมตัวดีแล้วเราจะเรียกสิ่งทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมาให้รวมตัวมาใช้ กับการเคลื่อนไหวครับ ไม่ได้ปล่อยให้เป็นไปโดยธรรมชาติธรรมดาครับเพราะนั้นขอให้ตั้งอกตั้งใจกันครับเอากันให้ดีๆพยายามกันให้ดีๆอย่าเลินเล่ออย่าประพฤติเลวทราม อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ ระเบียบมีแค่ไหนต้องอุทิศเข้าชีวิตของเรา พระพุทธเจ้าท่านมีระเบียบดีพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้วิเศษ พระพุทธเจ้าเนี่ยมองแล้วเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ทุกอย่าง เราผู้เป็นลูกของพระองค์ท่านอย่าฝ่าฝืนอย่าประพฤติเหลวไหล ตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เป็นศีลเป็นธรรมเป็นวินัย ให้ก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จนั่นแหละครับถึงจะวิเศษ นะครับขอให้ตั้งอกตั้งใจกัน ต่อจากนี้ไป พระเณรผู้ที่จะปักหลักบำเพ็ญที่นี้ก็นิมนต์นะครับนิมนต์เอาที่นี่เลยใครจะไปรวมตัวกับท่านสมภารก็นิมนต์ครับขึ้นไปร่วมกับท่านสมภาร เพราะท่านสมภารจะต้องเป็นประมุข อยู่ที่ห้อง ธรรมสาธิต นะครับ และอีกคณะหนึ่งก็จะรวมตัวกันที่นี้ เข้าใจว่าครูบาโอภาสมักจะเป็นหัวเรือใหญ่อยู่ที่นี้คอยครอบคุมดูแลลูกน้องทั้งหลายบำเพ็ญที่นี้ สำหรับผู้ที่จะไปบำเพ็ญกับผมก็นิมนต์ดิ ถ้าฝนไม่ตกข้างนอกก็เดินได้ ข้างในก็แคบหน่อยเพราะเก็บของนี่มันเต็มไปหมด ครับจะไปเดินจงกรมอยู่ใกล้ๆผมแถวนั้นก็ได้ หรือจะไปเดินจงกรมอยู่แถวๆไอ้ กุฏิธรรมสาธิตอ่ะ ครับตรงสะพานเดินกันแถวนั้นก็ได้สบาย ครับพยายามตั้งอกตั้งใจกันเอาให้ดีผมจะพยายามนำพาตั้งอกตั้งใจกันครับ เอาต่อจากนี้กันไปก็จะได้เลิกกันนะครับเลิกกันไปบำเพ็ญอันนิมนต์องค์ไหนยังไม่ได้ฉันน้ำนิมนต์นะครับนิมนต์ฉันน้ำล้างกระเพาะกันเลยนิมนต์ครับนิมนต์ เอาเตรียมตัวเลิกกันครับนิมนต์ครับ เมื่อกี้ก็กราบเรียบร้อยแล้วก็ลุกเลยละครับนิมนต์นิมนต์ครับ เดี๋ยวจัดทำยาหลวงปู่นะเดี๋ยวก็หาตังค่ารถหลวงปู่พรุ่งนี้หลวงปู่จะได้กลับเดี๋ยวเตรียมยาเตรียมอะไรให้เรียบร้อยกราบหลวงปู่ลุกเลยเถอะหลวงปู่กราบเรียบร้อยแล้วครับ นิมนต์เถอะ อันนิมนต์ครับ หลวงปู่ต้องกราบเสร็จแล้วฉันน้ำเลย
พระอาจารย์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ บูรพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาแต่ละท่าน ได้ดำเนินเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติรักษาข้อวัดปฏิปทาเผยแผ่ศาสนธรรม สร้างคุณูปการแก่พระพุทธศาสนา ชุมชนอย่างต่อเนื่อง เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ในบรรดาคณาจารย์กรรมฐานท่านต่างๆได้มีพระเถราจารย์ศิษย์ สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระอีกรูปหนึ่ง ที่มีปฏิปทาบารมีธรรมไพศาล จรรโลงศาสนธรรมศาสนบุคคล ศาสนสถาน ปรากฏเด่นเป็นเอกแห่งภาคตะวันออกของไทย ก็คือ พระเดชพระคุณพระวิสุทธิญาณเถระ หรือท่านพระอาจารย์สมชาย ฐิตวิริโย ประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ภูมิลำเนาเดิมท่าน เกิดที่หมู่บ้านเหล่างิ้ว ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด